สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับวันนี้ครับอาร์มมีเครื่องดื่มเย็นๆนะครับที่จะมาฝากเพื่อนๆกันนั่นก็คือเมนูกีวีสมูทตี้นั่นเองครับด้วยความเปรี้ยวนะครับจากตัวกีวีและอาร์มก็จะเพิ่มน้ำกีวีนะครับที่เป็นกล่อง UHT เนี่ยใส่ลงไปรับรองว่ารสชาติจะอร่อยกลมกล่อมแน่นอนถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวตามอาร์มไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูกีวีสมูทตี้นะครับอย่างแรกเลยน้ำแข็งครับเพื่อนๆหาซื้อน้ำแข็งที่เป็นก้อนเล็กๆหน่อยนะครับจะได้ปั่นง่ายๆนะฮะ น้ำเชื่อมครับสำหรับวิธีการเตรียมน้ำเชื่อมก็คือเราจะใช้อัตราส่วน1ต่อ1นะครับก็คือน้ำตาล1ส่วนน้ำเปล่า1ส่วนนะครับจากนั้นก็เอาไปต้มให้น้ำตาลละลายนะครับก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้ครับหรือจะหาซื้อแบบสำเร็จรูปในห้างสรรพสินค้าก็ได้ครับ กีวีครับหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะฮะ กีวีมิกครับอันนี้เป็นน้ำกีวีนะครับที่มีส่วนผสมของตัวน้ำ องุ่นน้ำผลไม้อื่นๆลงไปด้วยนะครับซึ่งก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำเมนูกีวีสมูทตี้กันเลยครับ เรามาเริ่มทำเมนูกีวีสมูทตี้กันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรานำกีวีนะครับใส่ลงไปก่อนซึ่งวันนี้กีวีของอาร์มก็ประมาณ2ลูกนะครับ ปั๊บใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วนะครับต่อไปก็ตามด้วย ตัวน้ำแข็งนะครับซึ่งอาร์มก็ตักไว้เรียบร้อยแล้ว1ถ้วยนะฮะ ใส่ลงไปครับ นี่ แล้วก็กีวีมิกนะครับหรือว่าน้ำกีวีนะฮะ ใส่ลงไปนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะปั่น2อย่างเนี่ยให้เข้ากันก่อนนะครับจากนั้นก็ชิมรสแล้วก็ค่อยเติมน้ำเชื่อมลงไปนะครับสำหรับใครที่ชอบให้แบบเปรี้ยวนิดนึงก็อาจจะไม่ต้องใส่ตัวน้ำเชื่อมมากก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากจะให้ออกหวานนิดนึงก็ใส่น้ำเชื่อมเติมเข้าไปนะครับเพราะว่าส่วนผสมของเราเนี่ยมีน้ำแข็งนะฮะส่วนผสมก็อาจจะเจือจางเล็กน้อยนั่นเองนะครับแล้วก็เทคนิคในการปั่นก็ให้เปิดที่ speed ต่ำๆก่อนนะครับพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันค่อยเปิด speed สูงนะฮะถ้าเรา speed สูงทีเดียวน้ำแข็งมันจะกระจายขึ้นมานะครับจะทำให้ส่วนผสมเข้ากันยากมากนะครับ ปิดฝาให้แน่นจากนั้นก็ใช้ speed ต่ำก่อน ประมาณนี้นะครับเริ่มเป็นน้ำแล้วนะฮะ แล้วเราก็ใช้ speed สูงครับ เริ่มเข้ากันแล้วเดี๋ยวอามจะลองชิมก่อนนะครับว่ารสชาติ เปรี้ยวไปหรือเปล่านะครับ เปรี้ยวไปนิดนึงเติมน้ำเชื่อมหน่อยนะฮะ นี่ขึ้นอยู่กับความชอบเลย แต่จริงๆกีวีก็ต้องออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะครับถึงจะอร่อย ปั่นต่อเลยครับ โอเค เพียงเท่านี้นะครับกีวีสมูทตี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาร์มจะไปจัดใส่แก้วสวยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ และตอนนี้นะครับอาร์มก็เทกีวีสมูทตี้นะครับใส่ในแก้วสวยๆแบบนี้นะครับอาร์มมีชิ้นตัวกีวีเนี่ยสดนะฮะกีวีสดวางอยู่ข้างบนด้วยนะครับแล้วก็เสียบหลอดให้สวยงามแบบนี้ครับคุมโทนมากเลยสีเขียวหมดเลยนะฮะและนี่ก็เป็นเมนูสมูทตี้ที่ทำง่ายๆได้ที่บ้านนะครับนอกจากเมนูนี้แล้วนะครับยังมีสมูทตี้อื่นๆอีกมากมายนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะครับวันนี้อาร์มขอตัวไปสดชื่นกับน้ำกีวีก่อนนะครับสวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ